หากคิดถึงแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงที่จะได้แนบชิดกับธรรมชาติ สัมผัสกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย ก็ต้องที่นี่เลยค่ะ จังหวัดนครนายก ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอชวนลองมาสัมผัสการท่องเที่ยวแบบสุขใจ อุ่นใจในมาตรการด้านสุขอนามัย New Normal และมาตรฐานชา ซึ่งที่นี่สถานประกอบการ ทั้งร้านกาแฟสุดชิค และที่พัก โรงแรม สนามกอล์ฟ ก็ได้มีการปรับปรุง และได้รับมาตรฐานชา ให้นักท่องเที่ยวได้อุ่นใจที่ได้มาสัมผัส โดยเราจะเริ่มกันที่เขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวที่สุดในโลก จากนั้นมาสนุกสนานกับการขับรถ เอ ที วี ตะลุยสวนอันกว้างใหญ่กับ อาร์ เอ ที วี นครนายก หรือมาชมแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมหมู่บ้านไทยพวน ณ วัดฝั่งคลอง ซึ่งปีนี้ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย หรือรางวัลกินรี มาสัมผัสวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ ผ่านพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน และก่อนออกเดินทางทุกครั้ง นักท่องเที่ยวควรพกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือด้วยนะคะ หรือหากต้องการข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว ก็สามารถสอบถามได้ที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายก หรือที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เพื่อนร่วมทางค่ะ
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ เอส เอช เอ มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ